คุณแม่ของลูก ชอบทำบุญตามแบบประสาคนจีนคือชอบไหว้เจ้าเผากระดาษ แล้วก็ที่ดีไปกว่านั้นก็คือว่า ชอบตั้งทุนมูลนิธิชอบตั้งสร้างศาลเจ้าในที่ต่างๆหลายแห่งเป็นจำนวนพันนหมื่น ลูกก็เลยมีความสงสัยว่า อานิสงส์ที่สร้างศาลเจ้าตั้งมูลนิธิกับอานิสงส์ที่ถวายเป็นวิหารทานกับหลวงพ่ออันไหนจะมีพลาอานิสงส์มากน้อยกว่ากันอย่างไรเจ้าคะ
อันนี้มันต่างกันนะ
ไม่มีต่างเลยครับ
ต่างกันมาก
อ่าหลวงพ่อเมตตาหน่อยฮะ
เมตตาก็เมตตาก็สระเอตัวมอมา ต่อเต่าต่อเต่าสระอาเมตตาจ้ะ
นี่ขนาดป่วยๆนะยังมีอารมณ์
คนป่วยนะอารมณ์มากมันคิดมากมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเลยเลยจ้ะ
อ๋อ
คือว่าอานิสงส์ต่างกันวิหารทานอานิสงส์สูงสุดนะ
ครับครับ
แต่ว่าสร้างศาลเจ้าก็ดีตั้งมูลนิธิก็ตาม อานิสงส์ยังไม่เท่าสังฆทาน
โอ
แต่ทำก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ
้ ครับครับครับ
อานิสงส์น่ะมีแต่จะเทียบสังฆทานไม่ได้
โอ้ครับอานิสงส์มีแต่แต่แต่ว่ามันสูง
ก็เหมือนกับอังกุละเทพบุตร
อังกุละ
อังกุละเทพบุตรถ้าให้ทานนอกพระศาสนาก็คนที่มีศีลบ้างไม่มีศีลบ้าง
ครับครับ
ใช่ไหม ตายไปเทวดาหางแถวในดาวดึงส์
โอ้โห
อินทกะเทพบุตรให้ถวายสังฆทานครั้งเดียว ตายไปเป็นเทวดาหัวแถวในดาวดึงส์
โอ้โห
หัวแถวก็หางแถวนะแต่ว่าอย่าไปค้านท่านนะท่านทำก็ดีแล้วนะ
ครับครับ ครับครับ
อย่าลืมว่าถึงแม้อานิสงส์น้อยทำบ่อยๆก็มาก
ก็มากนะครับ
มากเออโชคดีมีสุขจ้าโอเคนะ
ครับแต่ถ้าหากว่า ถ้าทำในเขตในพุทธศาสนาได้ยิ่งดีใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เอาสองอย่างเลยดีกว่า
โอ้โห วัดท่าซุง
เผื่อว่าพระช่วยไม่ทันเจ้าช่วยก่อน
โอ
เจ้าเผลอพระช่วย
้ ครับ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 
อ่า
แหมนี่เรียกตอบแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเลยนะ
ใช่ใช่เพราะไม่มีรวมไม่มีน้ำ
มา เพื่อเผื่อไว้
บัวก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีจะทำให้คุณยังไง เอาว่าไป
ครับ